มาอยู่หน้าร้านปุ๊บก็ ลงมือครับ น่าทานมาก ก่อนหน้านี้มีเมนูผักบุ้งมาแล้วนะผักบุ้งหมูกรอบ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนเพื่อนๆครับ มาเป็น ผู้สนับสนุนในช่องโดโด้พาเที่ยวครับ ในระดับ Membership ครับนะครับ ให้ แล้วก็มาโดยกดปุ่ม อะไรอ่ะ ผู้สนับสนุนนะครับ กดปุ่มผู้สนับสนุนกดปุ่มสมัครนะครับ ที่อยู่ ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ได้เป็นผู้ที่สนับสนุนตามรายละเอียดที่แจ้งไว้นะครับ ก็อยากจะขอเรียนเชิญครับยังไงก็มาเป็นสมาชิก ของพวกเรานะครับ กับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ สวัสดีครับ
ครับเมนูนี้พี่แตนผัด เขาเรียกว่าอะไรนะบรอกโคลี่ กะหล่ำกับบรอกโคลี่ มันเหมือนกันไหมไอ้ขาวๆคือกะหล่ำใช่ไหม
ใช่ดอกกระหล่ำ
ไอ้เขียวๆคือบรอกโคลี่ หมูกรอบ นะครับอีกเมนูหนึ่งที่ คือดูเหมือนง่ายนะแต่พี่แตนเขาทำอร่อยเพราะนั้นเพื่อนๆมาดูกันครับว่าเขาใส่อะไรยังไงเนาะ มา มีหม้อลวกอยู่ข้างๆครับ ผักมาสดๆแล้วก็ลวก จริงกะหล่ำกับบรอกโคลี่มันก็หน้าตาเหมือนกันอ่ะ
นะหน้าตาเหมือนกันสีขาว
มันก็เหมือนกันแต่แค่สีบรอกโคลี่มันเป็นผักเมืองนอกป่ะ
เราเอานั่นอะไร แดง
นี่ครับ เอ๊ะแต่ที่พี่แตนลวกมันน้ำซุปใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำซุปปลาหนู
เปล่าเนี่ยเห็นทำไมมันเหมือนกับมีเหมือนกับเป็นซุป
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอ
มันก็เลยอร่อยป่ะ
มันไงอ่ะ
มันเป็นหม้อที่แบบมีซุปหมูมีอะไรอ่ะมาดูนี่ก่อนนะปรุง
ใช่ คือมันไม่ได้ตั้งใจหรอกมันมีมา
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจเนาะ
มันมีมาก็เลยต้อง
มันมีอยู่
เราก็เลยไม่ทิ้ง
ทิ้งก็ลวกลวกลงไปผักก็เลยได้กลายเป็นลวกในน้ำซุปเลย
ไม่มีเหรอ
หมูกรอบหมูกรอบ
ไม่เหมือนที่กันไว้อยู่
โอ้มีประโยชน์มีประโยชน์
ที่กันไว้อยู่ว่าฟับฟับฟับ
<laughs>
ถ้าลวกก่อนมันจะอยู่ได้นานนะ จะเขียวได้นาน
มันจะเขียวได้นานใช่ไหม
เกลือใส่หน่อย
เกลือใส่หน่อยคือในน้ำนี่มีเกลือ พี่แตนบอกมีเกลือเกลือใส่หน่อยมันก็จะเขียวอยู่ หน้าร้านลูกค้าเริ่มมาแล้วฮะใกล้ๆ4 โมงเย็น ลูกค้าเริ่ม ครับเสร็จเรียบร้อยไปหน้าร้านแล้ว ครับมาดูกับข้าวกันครับบรอกโคลี เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเต็มหน้าร้านแล้วครับ
เอาอะไรดีครับ โอ้น้ำพริกส่วนผง แล้วก็ พริกแล้วก็ผัดปลา สั่งครับ
เอาสองเมนูหมูกรอบเลยครับอันนี้อยู่ในคลิปเดียวกัน เมื่อกี้บรอกโคลี่อันนี้คะน้าฮะ มาดูตอนลวก นี่เอาให้อยู่ในคลิปเดียวกันเลยคะน้ากับบรอกโคลี่ กระเทียมพริกลงไป พริกแดงจินดานะ แล้วก็พี่แตนไปปรุงใส่ นี่เลยครับผงปรุงรสน้ำตาลอะไรต่าง เหมือนเดิมครับซอส ญี่ปุ่น น้ำมันหอย ซอสปรุงรส หมูกรอบมา คือสังเกตว่าพี่แตนจะผัดตอนนี้พอลูกค้าเริ่มมาใช่ไหมฮะ ผัดตอนนี้เลยเนี่ย ตาพี่แตนก็ชำเลืองดูลูกค้าไปว่า พอลูกค้าเริ่มมาว่าเขาจะเห็น ผัดใหม่ๆสดๆเขาก็จะสั่งบางคนยืนคอยด้วย พอเห็นลูกค้ามาปุ๊บพี่แตนก็ สองเมนูเรื่องผัดนี่ติดติดกันเลยครับ คือถ้าหมดก็เดี๋ยวอาจจะมีอีกรอบใช่ไหม ก็จะผัดหลายรอบเพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับ ถ้าเขาเห็นใหม่ๆสดๆเขาก็จะ
น่ากินนะ
พอขึ้นจากกระทะก็สั่งเลยใช่ไหม เพราะเวลาพี่แตนผัดเมนูพวกนี้2 นาทีเท่านั้นนะฮะผมจับเวลา กระทะเบ้อเร่อเนี่ยผัด2 นาทีเสร็จฮะ พอขึ้นเลยครับลูกค้ากำลังมาเนี่ย เห็น ยกไปใหม่ๆปุ๊บก็สั่งทันทีอ่ะ เทคนิคเนาะเทคนิคมืออาชีพของ ร้านข้าวแกงนะฮะเนี่ย พี่แตนก็เอาเทคนิคของพี่แตนมา แต่อันนี้เขามีการแบ่งฝ่ายกันเรียบร้อยนะฝ่ายขายก็ขายไปฝ่ายทำก็ทำไปเนาะ ผมสังเกตเห็นแล้วพี่แตนชำเลืองมอง พอลูกค้ามาอยู่หน้าร้านปุ๊บก็ ลงมือครับนี่น่าทานมาก ก่อนหน้านี้มีเมนูผักบุ้งมาแล้วนะผักบุ้งหมูกรอบเห็นมีคนมาบอกว่าติดใจเลยไหมพอเช้ามา เมื่อคืนออกผักบุ้งเช้ามาปุ๊บ ถามหาเลยครับนี่ไปแล้วนี่ครับ นี่มาดูกันนะพอมาแบบนี้ลูกค้าเห็นปุ๊บก็สั่งเลยครับนี่
95 บาทครับ
เต้ครับนี่ถุงหนึ่ง
นะครับยังไม่เบื่อนะครับ
คะน้า ไม่เบื่ออร่อย คะน้า อันนี้ คาลุงครับแบบ <laughs> คะน้า นะครับ เย็นเนี้ยจะกินอันนี้ไม่กินข้าว กี่อย่างแล้วเนี่ย
3 อย่าง 4 อย่างครับ
3อย่าง 4อย่างนะกินยันเช้าผมอะ มาที่นี่ทีหนึ่งเหมา เดี๋ยวมีห่อหมกอีกนะมีห่อหมกคนเขาสั่งไปเดี๋ยวจัดไปครับ โชคดีฮะธรรมดาวันนี้จะไม่ทำ นี่อีกอย่างหนึ่งครับวันนี้จะรักษาสุขภาพไม่กินข้าวกินผัก 2 เมนูเลยกินบรอกโคลี่กับ คะน้า ไป ผัดพวกนี้อยู่ที่ถุงประมาณเท่าไหร่ฮะ
30
30ครับ
30หมด
30ให้เยอะสักขนาดนั้น ไปครับเดี๋ยวคิดตังค์ครับผมกับพี่โดโด้กลับมา ถึงบ้านแล้วครับอาบน้ำกันเรียบร้อย พี่โดหาเสื้อใส่เองขาดด้วย สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
นะครับเมื่อกี้ตอนอยู่ที่ร้านพี่แตนโดโด้กินอะไรไป
มาอินเตอร์กรุ๊ป
โดกินอะไรขนมอะไร
ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่
อิ่มยัง
แล้ว
อิ่มแล้วเหรอ แต่ว่านี่ครับเย็นนี้ผมไม่ทานข้าวผมจะทานผัก กันเนี่ยสองเมนูนี้เลย เป็นเมนูที่พี่แตนผัดได้อย่างรวดเร็วมากครับแล้วก็เทคนิคนะ เล่าเทคนิคของ พี่แตนเผื่อว่าเพื่อนๆที่มีร้านข้าวแกงพี่แตนก็จะคอยชำเลืองดูฮะ ก่อนที่จะทำสองเมนูเนี้ยแกก็จะทำนู่นทำนี่ที่เป็นแกงหม้อที่เป็นผัดเป็นแกงกะทิอะไรไปก่อน แต่หลังจากพอแกเห็นประมาณ4 โมงเย็นน่ะคนเริ่มมาลุมหน้าร้าน พี่แจงผัดเลย สองเมนูเนี้ยผัดแล้วใช้เวลารวมกันน่ะประมาณ5 หรือ 6 นาทีเองฮะ เพราะว่า
ในปอ
พี่แจงบอกว่าเทคนิคก็คือ พอเห็นคนมาลุมๆเนี่ยพอผัดอันนี้ปุ๊บยกขึ้นไปปุ๊บคนก็สั่งทันทีเลย แล้วก็พอพล่องก็จะดูอีกพอจังหวะไหนคนเยอะก็นั่นโดอ่ะชิมสิอ่ะกินผักกับพ่อ
เย็น
ฝึกให้พี่โดกินผักฮะอันนี้ คะน้า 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 หมูกรอบ นี่ก็ประมาณใส่รถมานะขับรถมาถึงบ้านอาบน้ำก็น่าอยู่ที่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ ผักก็ยังดูดีดูสดใสสวยงามนะครับเพื่อนๆก็ตักอีกเลยตักเองเลย สุดยอดกลมกล่อม ธรรมดาพี่โด้เนี่ยไม่ค่อยกินผัก
นี่
แสดงว่าอร่อย
ไป
FC บอกถ่ายพี่โดเยอะๆอ่ะแล้วก็อันนี้บรอกโคลี บรอกโคลีเนี่ยยังไม่แน่ใจพี่โดจะทานหรือเปล่านะฮะ บรอกโคลีแล้วนี่กะหล่ำ เอากะหล่ำมาชิมก่อน มีกลิ่นพิเศษเฉพาะฮะ พี่แตนบอกเคล็ดลับไว้ใช้ซอสญี่ปุ่นยี่ห้อหนึ่งอ่ะเพื่อนๆคงเห็นละเห็นหลายคลิปละ ผักกรอบ แล้วก็ กลมกล่อมมากครับ อาเปโดลองชิมอันนี้ ชิมอันนี้สิ ลองกินผักด้วยโอ้ ลองชิมสิ เมื่อกี้กระหล่ำละชิมบรอกโคลีใช่ไหมเขาเรียกว่าบรอกโคลี เพื่อนๆที่มีความรู้มันต่างกันผมว่าหน้าตามันเหมือนกันนะ แค่สีนั่นเองนะ ไอ้นั่นมันขาวๆนี่มันเขียวๆอ่ะ นะครับบรอกโคลี บรอกโคลีมันจะออกเหนียวเหนียวกว่า เจ้า กระหล่ำนะกระหล่ำจะกรอบๆบรอกโคลีก็กรอบแต่ว่า มันมีความเหนียวเหนียวมากกว่า ใช่ไหม ก็ ลองบรอกโคลี่อ่ะ ลองบรอกโคลี่อ่ะ กินคะน้าต่อ นี่ถ้ามีข้าวร้อนๆนะแต่ว่าตอนเย็นผมไม่อยากทานข้าว กินแต่ผักอย่างนี้แหละ ข้าวร้อนๆคลุกข้าวนะ ถ้าเป็นมื้อเช้าอ่ะแต่นี่ผมว่ารอเอาเก็บไว้มื้อเช้ามันคงจะแบบเซ็งอะนะผัก
ตาม
มือไม่ตันจะผัดออกเผ็ดเผ็ดนิดหน่อยรสจัด จะเผ็ดกว่า มีกลิ่นพริกฉุนพริก
มี
พี่โดไทยชอบอันนี้มากกว่า
แอนนี่
ก็เพื่อนๆครับเดี๋ยวจะบอกว่า ไม่ได้บอกว่าร้านพี่แตนอยู่ตรงไหน เพราะว่าตอนนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวใกล้ 200,000 แล้วครับณวันนี้ ผู้ที่เข้ามาใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปแรกๆที่ผมบอกเส้นทางไว้ก็บอกนะครับว่า ร้านพี่แตนเนี่ยอยู่ในตลาด ปากซอยเพชรเกษม 41 ที่จริงชื่อตลาดเขามีแต่ผมไม่เห็นเขามีป้ายชื่อของตลาดติดไว้ก็ชาวบ้านก็เรียกตลาดปากซอยตลาดปากซอยเพชรเกษม 41 อยู่ประมาณไหนก็ถ้าเพื่อนๆมาจากวงเวียนใหญ่นะฮะถนนเพชรเกษม วิ่งมาเรื่อยๆ ตลาดบางแค เลยตลาดบางแคไปมันจะมีแยกไฟแดงใช่ไหมฮะเลยแยกไฟแดงไปนิดนึงจะมีสะพานข้ามคลองน้อยๆอ่ะ พอข้ามคลองชิดขวาไว้ซ้ายมือจะเห็นเป็นโรงงานนันยางนะ และนั่นแหละครับเลยไปนิดนึงก็เป็นซอยเพชรเกษม 41 แต่ไม่ต้องเลี้ยวเข้าซอยนะครับเพื่อนๆเลยซอยไปเลยแล้วจะมีทางเข้าที่จอดรถประมาณไม่ถึง100 เมตรอ่ะก็เลี้ยวเข้าไปจอด รถเนี่ยจอดก็คืออยู่หลังร้านอยู่หลังครัวของ ร้านข้าวแกงพี่แตนเลยครับ นะครับ งั้นก็2เมนูนี้เป็นผัดผัก คะน้า หมูกรอบบรอกโคลี่กับ กะหล่ำเอ้ยไม่ใช่กะหล่ำ กะหล่ำมั้ยป่ะ ดอกกะหล่ำ ไม่ใช่กะหล่ำปลีนะดอกกะหล่ำเพื่อนๆบอกว่ากะหล่ำ ก็คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ เจอกันคลิปต่อไปครับดูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูตั๊กยังไม่กลับนะครับครูตั๊กกลับประมาณเกือบทุ่มช่วงนี้ยังไม่ปิดเทอมฮะผมกับพี่โดโด้ปิดเทอมกันแล้วครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ